มาแกะไมโครโฟนของเด็กกันค่ะ
โอ้มาเลยแม่จะแกะให้ค่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ก่อนนะคะ
มีสองไมค์ แกะขนมค่ะ
ขนมอีกแล้วโอ้แต่ของกิน
แกะขนมหนึ่งกล่อง
<laughs> มาเดี๋ยวแม่ เอากรรไกรเปิดให้ก่อน เอาไหนดูซิมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ว้าว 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 สวัสดี
เป็นไม้สีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
สีม่วงเหรอคะเอาทำเบาๆสิคะ
อ๋อ อุ้ยมันมีตังค์ด้วยมันเหมือนตังค์เลย
อันนี้คืออะไรคะไมโครโฟนไหนถือซิพอดีมือไหมน่ะ โอ้โห
โคโลบาโลบาลีบาลี
มาพร้อมกับลำโพ
สวัสดีค่ะ
งหนึ่งอันนะคะ นี่เลย
เสียงมันจะออกมาจากลำโพง
มีใส่ชาร์จไหมมาดูซิมีใส่ชาร์จให้ด้วยค่ะ
นี่
นี่ค่ะ สั่งเซตนี้มานะคะลำโพงหนึ่งตัวและไมโครโฟนสองอันนะคะ เอาไว้ให้พี่กับน้องเขาร้องเพลงกันนะคะซื้อมาอันเดียวกลัวเขาแย่งกันนี่มาเปิดพร้อมกันดู ว้ายนี่เลยนี่เลย ไหนดูซิ
กินลูกชิ้นไหม
แล้วก็นี่นะคะได้มาสองอันนะจ๊ะ
ถ้าไหนก็ไม่กิน
ฮัลโหลฮัลโหล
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 ฮัลโหลฮัลโหล ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา คนที่มารัก
เออ
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หลบหา คนดี
เออตบมือตัวเอง